แก้ว เธอแน่ใจเหรอ ว่าเราจะเข้าไป
อืม แถวนี้มันดูไม่น่าไว้ใจเลยอะตัวเอง
อร่อยมากอ่ะ
โนโน่วุ้นเส้นติดปากแล้วเผ็ดป่ะ
อืม หา
ไม่มีอ่ะ
อืม
ทิชชู่ครับ
อืมขอบใจมากเลยจ้า โอ้ยโอ้ย
ยี่สิบบาทครับ
เออ น้องจ๊ะ น้องจะหลอกให้คนใช้ของแล้วคิดเงินเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะจ๊ะมันไม่ยุติธรรมกับคนซื้อ
<laughs> ล้อเล่นนะครับ คือว่าอันเนี้ยเป็นสินค้าทดลองนะครับ เพราะว่าพิสูจน์ความนุ่มของมันนุ่มไหมครับ
<laughs>
แล้วพี่จะซื้อกี่ห่อดีครับ
เออคือพี่เช็ดไปแล้วอะจ้ะพี่ไม่อยากใช้แล้วจ้ะ
พี่ครับ คือซื้อไปหน่อยนะครับคือว่า ช่วยค่าทำของผมหน่อยนะครับได้ไหมครับพี่ขอร้องนะครับ
ช่วยช่วยน้องเขาหน่อยเถอะนะนาโนนะ งั้นพี่เอาอันนึงมา
พอเลย
เอ้า
ไม่ต้องซื้อเลยนะนายลังทร ขายของเกินราคาอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องถ้าจะขายก็ขายในราคาปกติ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่ คุณพี่คนสวยครับ
<laughs> ว่าไงจ๊ะ
คือว่า จานข้าวจานเนี้ยครับ พี่ไม่กินแล้วเนี่ย ให้ผมได้ไหมครับ ผมยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลยครับ
ได้จ้ะ
ขอบคุณมากครับพี่ อืมขอน้ำนะครับ
เออเออจ้ะจ้ะจ้ะ
เออเออระวังติดคอระวังติดคอ
อืม นายกหญิงคนแรกกับการพัฒนาประเทศเออ
จริงจังไป
ถ้าอย่างนั้น ไก่กับไข่ อะไรเกิดก่อนกัน
เฮ้ย
ฮะ
โดน
ไร้สาระปัญญาอ่อนเน่าเต่าตุ่นโง่ พอพอเลยจ้ะไม่ต้องช่วยคิดแล้ว นี่มันบทความลงหนังสือพิมพ์มหาวิทยาลัยนะช่วยคิดอะไรที่มันเป็นหัวข้อเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยได้ปะ
อ้าวคุณนาโนที่รักครับแหม วันนี้ทำไมแต่งตัวสวยจัง มาหารัดหน้าคิดถึงรัดหน้าป้า
ฉันก็แต่งชุดนักศึกษาอย่างนี้ทุกวันมันแตกต่างกันยังไง แล้วฉันก็มาหาลอยแก้ว ไม่ใช่นาย โอ้โห แก้ว นี่น้องเกลิกเขาเป็นเด็กเก่งมากเลยนะทำงานตั้งแต่ยังเด็กแล้วก็หาเงินเรียนเองด้วยอ่ะ เธอช่วยซื้อของน้องเขาหน่อยนะ
ไปป้ายหน้าเลยฉันไม่ว่างทำบุญอ้อ อย่าใช้ความน่าสงสารมาหลอกหาเงินแถวนี้
ปากกาด้ามละห้าสิบบาทเฮ้ยนี่ ใช้แล้วสอบผ่านทุกครั้งหรือเปล่าเนี่ยฮะถึงได้แพงขนาดนี้เนี่ย
โอ้โหจริงๆเนี่ยมันก็แพงอยู่นะแต่ว่าถ้านายคิดว่าเป็นการกุศลช่วยน้องเกริกเขาเนี่ยมันก็ไม่แพงหรอก
มา งั้นเดี๋ยวฉันช่วยซื้ออันนึงนะ ไม่ต้องไปขายไฟฟ้าเขาหรอกใจดำจะตาย
เชอ ฉันพูดเรื่องจริงก็หาว่าฉันใจดำนี่ และทีไอ้พวกที่ขายของเกินราคาเนี่ยไม่เห็นจะมีใครว่าอะไรเลย
อ้าว ก็ที่ฉันมาขายของเนี่ยก็เพื่อช่วยเหลือน้องเกริกเขา
ใช่
คิดดูนะเขาเนี่ยน่าสงสารมากเลยนะเขาต้องหาเลี้ยงชีพหาเลี้ยงครอบครัวบ้านเขาก็อยู่แบบสังกะสีแม่เขาก็ป่วยน้องก็ยังเป็นออทิสติกอีกนี่คือเต็มพ่อ
พอเถอะ ตอนเฮ้ยนี่โอเคเลยคือการช่วยเหลือคนเนี่ยมันก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะเว้ยแต่ว่าคนสมัยนี้มันไว้ใจยากว่ะ
นอกจากจะใจดำแล้วเนี่ย มองโลกในแง่ร้ายอีกนะ
นี่แก้วจะอะไรกันนักกันหนาฮะจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อไปเกิด
นี่นาโน ปัง ฉันกำลังสงสัยว่าน้องเกริกคนนี้ จะเป็นพวกสิบแปดมงกุฎ
อืมใช่เลยแต่ที่รักที่รักพูดถูก นี่ถ้าไม่มีอะไรอ่ะก็หลักฐานมาดูดิ
อืม
ใช่ ไปพาแม่ที่ป่วยกับน้องที่มันยาอ่อนมา ถ้าพูดจริงอ่ะทั้งกระเป๋า พี่ซื้อตัวหนึ่ง ด้านหน้าพูดอะไรผิดอ่ะ
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอกจ้า <coughs> เอาอย่างนี้ แค่เอาบัตรนักเรียนมาดูให้รู้ว่าเป็นนักเรียนจริงๆก็พอ
เอ้า
เอาเอากลับเดี๋ยวกลับ
นั่นไง นั่นไง
แก้ว ทำไมเธอถึงเป็นคนใจร้ายใจดำแบบนี้
เอาแล้วทำไมต้องไปด่ามันด้วยอ่ะโถ่ไว้ คิดว่าที่รักฉันเนี่ยมันโง่มันควายใช่ไหมฮะ โอ้ยเด็กเมื่อวานซืน เฮ้ย นี่นี่มันไปไหนเลยเนี่ยฮะ นี่คิดว่าที่รักฉันเป็นมันยังไม่รู้ใช่ไหมว่าที่รักฉันเป็นใครเนี่ย
ใช่ คนอย่างลอยแก้วน้องสาวเฮียจัวเนี่ย ไม่ยอมให้ใครมาลูบคมซ้ำหรอก
เดี๋ยวเกลิก เดี๋ยวเกลิก จะรีบไปไหน
อย่ายุ่งกับผมดีกว่าครับ
ทำไมต้องหนีด้วยล่ะก็แค่เอาบัตรให้เขาดูแค่นั้นเอง
ก็ผมไม่มี ผมไม่ใช่นักเรียน เสื้อก็ยืมเขามาใส่เพื่อที่จะขายของนะครับ
ว่าไงนะ แล้วเรื่องแม่กับน้องล่ะ ความจริงเกลิกเขาก็มีเหตุผลที่จะโกหกนะ
การโกหกนี่มันมีเหตุผลด้วยเหรอ
เอ้า
นี่นายไฟฟ้า อย่ามาขวางโลกตอนนี้ได้ไหมถ้าเป็นนายอะต้องการใช้เงินมากๆจำนวนมากเนี่ยไปรักษาแม่ดูแลน้อง ตัวแค่นี้อายุแค่นี้เป็นนายนายจะทำไง
อืม
ก็ก็รู้แหมก็แค่พูดเฉยๆอ่ะทำไมต้องโมโหด้วยเนี่ย
ว่าแต่เราจะช่วยน้องเขายังไงดีอะ ถ้ายังเดินขายของอยู่แบบนี้นะ หาเงินไม่ทันใช้แน่
เออ เป็นไงขายกันได้เท่าไหร่
เยอะมากคือนี่ฉันเล่าเรื่องน้องเกลิกให้ฟังแบบว่าเป็นยังไงอะไรยังไงคนเขาเลยสงสารช่วยกันซื้อใหญ่เลย แต่ของนายไฟฟ้าเนี่ย อาจจะได้น้อยหน่อยนะไม่รู้ตั้งใจหรือเปล่า
นี่ ฉันก็ตั้งใจเต็มที่แล้วแหละแหม
ตั้งใจเต็มที่แหละฉันเห็นนายขายช่วยซื้อหน่อยมาเออช่วยเด็กช่วยเด็ก ขายนี่ไม่มีศิลปะเลย
โถใครจะไปเหมือนเธอล่ะ
ทำไม
ช่วยซื้อหน่อยนะคะน้องเขากำลังลำบากเนี่ยเงินก็ไม่มีจะกินข้าวไม่มีซื้อชุดนักเรียนบ้านก็ถูกยึดแม่ก็ป่วยพ่อไม่ดูแลแถมยังต้องนอนใต้สะพานกับน้องที่พิการทางสมองอีกเฮ้อบิ้วซะจนคนต้องซื้ออ่ะ
ฉันก็แค่มี story ให้มันดูน่าสนใจอย่าง
เขาเรียกว่าโกหกเว้ย
เออพอแล้ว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 นี่ ฉันว่านะตอนเนี้ยเราช่วยรีบกันขายดีกว่าเหลืออีกนิดเดียวเองนี่ใช่ไหม
โอเค งั้นเดี๋ยวฉันกับตังทอนไปขายที่โรงอาหารส่วนนายไปขายที่อื่นแล้วกัน
ไปไปไป
โอ้
เชอะ
เจอกันจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเฮ้ย
เฮ้ยพี่เดี๋ยว
ทำอะไรเออเนี่ยไปขายของเอ้ยซื้อหน่อยดีเอาเปล่า
อะไรล่ะ
เนี่ย
โอ้โห โอ้ พี่นาโน ทำอะไรครับ
น้องปักเป้า มาพอดีเลย ช่วยซื้อของหน่อยสิ
โอ้ยพี่นาโน ผมเป็นแบดบอยครับพี่ พี่มามาชวนผมทำสิ่งดีๆเนี่ย มันผิดคอนเซ็ปต์ผมหมดไม่ได้ เออ เนี่ยนะที่ว่าเด็กคนนี้เหรอที่ชื่อเกลิกอะไรนะ
อืม
อืม เอ๊ะน้อง เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่หรอกพี่พี่คงจำคนผิดละมั้ง พ่อพ่อพี่นาโนไปกันเถอะ
ไปเถอะพี่ไปขายของต่อ มา
ไม่ชัดเลย
เก้าพันแปด เก้าพันเก้า หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพอดีเลย
ผมต้องขอบคุณพวกพี่มากเลยนะครับ ถ้าไม่ได้พวกพี่เนี่ยผมคงหาเงินไม่ได้ขนาดนี้หรอกครับ
พี่ขอให้แม่ของเกลิกอะหายไวๆนะจ๊ะ
ครับผม
ดีอะ
เฮ้ยนี่นาโน แย่แล้ว
ไฟฟ้านาโนดู
นี่ดูนี่สิ
เด็กเดินขายของ การเพิ่มมูลค่าสินค้าด้วยความสงสาร ความสงสารเป็นกลยุทธ์การขายที่น่าทึ่งเมื่อเทียบกับกลยุทธ์การตลาดธรรมดาธรรมดา เพียงเพิ่มเรื่องราวที่ดูน่าเชื่อถือ ซึ่งยืมมาจากละครน้ำเน่า ก็สามารถทำให้คนขี้สงสารยอมควักกระเป๋าอย่างง่ายดาย อะไรกันเนี่ย ใครเขียนอ่ะ
จะใครซะอีกล่ะคะ ถ้าไม่ใช่ว่าที่คอลัมนิสต์มือหนึ่งแห่งวงการสื่อในอนาคต อย่างลอยแก้วคนนี้นี่เอง
ลอยแก้ว เธอเขียนอย่างนี้ได้ยังไง อยู่ๆก็มาเขียนว่าเกลิกเป็นเด็กโกหก มีหลักฐานอะไร
ไม่จำเป็นต้องมีหลักฐาน
นั่งเทียนเอาล้วน
ๆไม่ใช่อ่ะ ประสบการณ์ตรง
ใช่เว้ยประสบการณ์ตรงอะ
เหตุผลง่ายๆนะ ไม่มีเงินเรียน แม่ป่วยทำงานไม่ได้ น้องพิการทางสมอง บ้านก็กำลังจะโดนไล่ที่ วันๆต้องเอาเงินไปรักษาแม่ที่ป่วย จนไม่มีจะกิน แล้วต้องมาขอข้าวเหลือในโรงอาหาร ที่มันละครน้ำเน่าชัดๆ ใคร ใครมันจะซวยขนาดนั้น อ๋อและยังไม่รวมไปถึงที่ยายหลินเนี่ยเอาไปโพธนาว่าน้องเขาอาศัยอยู่ในบ้านสังกะสีเล็กๆจนๆกับน้องปัญญาอ่อนอีกนะ แค่นี้ ยังไม่ถือว่าโกหกอีกเหรอ
เออ
เนี่ยเหรอที่เธอเรียกว่าหลักฐาน คิดเอาเองทั้งนั้นมากกว่า
เอา
แล้วเธอมีอะไรเป็นหลักฐาน
เอาเงียบ
เงียบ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 
เงียบ
เอางี้ดีกว่าเอางี้ ถามคนส่วนใหญ่ดูดีกว่า ว่าเขาคิดยังไง พวกเนี้ย คือคนที่เธอหลอกขายของเขาไป พวกเราว่าไง
เอาเงินของเราคืนมาดีกว่าของพวกเนี้ยเราไม่เอาหรอก
เลย
เอาไปเลย เอาไปเลย ไม่เอาหรอก
คืนเลยอ่ะคืนอยากให้คืนคืนเลย เอาละเอาเอาเอา เอาล่ะเอาล่ะใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆนะคะ คืนเงินเข้าไปสิคะ ไม่งั้นเนี่ยฉันจะฟ้องท่านอธิการบดีว่าพวกเธอ รวมหัวกับสิบแปดมงกุฎหลอกเอาเงินนักศึกษา
นี่แก้ว อย่าทำอย่างนี้เลยนะ แล้วน้องเขาจะเอาเงินที่ไหนไปรักษาแม่
ใช่ ไม่เข้าใจเหรอไม่มีแม่ โกหก
คืนนั้นเขาไปเถอะครับ ผมไม่อยากให้ทุกคนต้องเดือดเดือดร้อนครับผม
แต่เกลิกไม่ได้โกหกนะ บอกทุกคนไปสิ
อืม
พี่นาโนครับ พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อหรอกครับ
นี่เหลน ฉันไปฝึกการขายมาแล้วนะ คอยดูแล้วกันคราวนี้ฉันขายดีเทน้ำเทท่าแน่นอน
เฮ้ยไอ้หนูอย่าหนีนะเว้ยเฮ้ยไอ้หนู
ไอ้นั่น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 
อย่าหนี เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาไปดักดูไว้ไปแล้ว เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยไปไป
มีใครเห็นไอ้เด็กเกิดบ้างปะ มันไม่มาหลายอาทิตย์แล้วอ่ะ ว่าซื้อตุ๊กตาให้คุณนาโนซะหน่อย
โอ้โถ่เอ้ย คนใจอ่อนเลย โดนหลอกนี่ยังไม่รู้สำนึกอีกใช่ไหม ก็เพราะว่าโง่ โง่เหมือนควายไง จริงไหมจ๊ะที่รัก
อะไรสิ
อืมตัวเองเนี่ยหลาดหลาดมากอืม
ถูก ใครจะมาฉลาดกว่าลอยแก้ว
โอ้โหเฮ้ยไอ้หนู
อ้าวมองอะไรตัดข่าวเอาให้เนียบ
ตัดมาเอานี้
ทีนี้แหละ ทุกสำนักข่าวก็จะได้รู้ถึงความสามารถของลอยแก้ว
แก้วจะเป็นไรเปล่าแก้ว โอ้โห
อย่าเข้ามานะ
เฮ้ยโอ้ย
อย่า เฮ้ย อย่าเข้ามานะไม่งั้นอย่างนี้ตาย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา
เฮ้ยเกิกเกิกเกิกใจเย็นๆเกิกนี่มันเรื่องอะไรกันอ่ะ ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ออกไป อย่านะ
แก้ว
ไม่งั้นอย่างนี้ตาย อย่ายุ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนถอยไปครับถอยก่อน เฮ้ยหนู ใจเย็นนะอย่าทำงี้เลยมันไม่คุ้มหรอกแค่ยาบ้าไม่กี่เม็ดเนี่ย ใจเย็นก่อน
เกลิกเกลิก เกลิก ปล่อยพี่เขาก่อนนะแล้วค่อยมาคุยกันนะเกลิก
ไม่
นี่เกิกเกิก คิดถึงแม่กับน้องไว้ดิไม่มีเราอ่ะแล้วเขาจะอยู่ยังไง ปล่อยพี่เขาเถอะนะเชื่อพี่ดิ เออ
ใจเย็นหนู ใจเย็นนะ
เชื่อพี่เถอะเออ
น้องใจเย็น
เฮ้ย
เฮ้ย
แก้ว ตำรวจแก้ว
ไป ไป ไป
ช่วยผมด้วย
ไป เอาตัวไป
แก้วอะไรเปล่า แก้ว แก้ว แก้วเป็นอะไรเปล่า
เมื่อก่อนครอบครัวของเกลิกเนี่ยอยู่แถวบ้านผม พ่อติดคุกเพราะว่าขายยาบ้า ส่วนแม่เนี่ยก็ขี้เมาบ้าการพนัน น้องก็เป็นออทิสติก แต่เกริกเนี่ยเขาเป็นเด็กดี ทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวอยู่คนเดียว ก็เลยไม่ได้เรียนหนังสือ
เรื่องจริงนี่มันยิ่งกว่านิยายอีกนะ
ลอยแก้ว เรื่องทั้งหมดอะมันเป็นเพราะเธอคนเดียวเลยมันถึงเป็นแบบเนี้ย
ทำไมพูดแบบนี้ดิ
ดูแก้วเขาซึมไปเลยอะ ท่าทางจะตกใจมาก
เออปักเป้าแล้วปักเป้ารู้หรือเปล่าว่าตอนนี้แม่กับน้องของเกลิกอยู่ที่ไหน
แก้ว เธอแน่ใจเหรอว่าเราจะเข้าไป
แถวนี้มันดูไม่น่าไว้ใจเลยอะตัวเอง อืม
ปล่อยไว้ไม่ได้หรอก พ่อแม่ที่ปล่อยปละละเลยลูกตัวเอง จนลูกต้องไปเป็นโจรแบบเนี้ย ลอยแก้วคนเนี้ยจะต้องจัดการให้รู้สำนึกไปเร็ว
ไป
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เลิกเป็นไงบ้าง
มีคนใจดีเนี่ยประกันตัวผมออกมาจากสถานสงเคราะห์นะครับ แล้วก็อุปการะผม แล้วก็ครอบครัวอีกด้วยครับ
โอ้โห
อืม ลอยแก้ว เป็นเธอใช่ไหม มีแต่เธอที่ทำแบบนี้ได้
พูดอะไร ฉันไม่รู้เรื่อง ทำไมฉันต้องช่วยด้วย มันเกือบฆ่าฉันนะ
ยังไงเนี่ย ผมก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ ผมมากครับครับ พี่ลอยแก้วครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณฉันเรื่องอะไร ฉันไม่ได้ทำอะไรให้ซะหน่อย มีเรียนไม่ใช่หรอ ไปเรียนดิ ไปเรียนเลย
อ๋อ ที่รักจะไปไหนรอด้วย
เอามันมา ฝีมือแก้วใช่ไหม
อืมใช่ แก้วเขาอะเคยถูกหลอกให้ซื้อของเพราะความสงสารเนี่ยแหละ
พี่ครับ แม่ผมก็ยังป่วยเป็นอัมพาตอีกอะครับ พ่อก็ถูกรถชนตาย น้องก็เป็นพิการ ผมอะ มาขายของเท่าไหร่ ก็ไม่เห็นมีใครซื้อเลยอะ ทำไมเขาถึงใจร้ายอย่างนี้อะครับ พี่ครับ พี่ช่วยซื้อหน่อยได้ไหมครับ ผมขอร้องนะครับ
พอพอพอลูก เดี๋ยวพี่ซื้อหมดเลยนะเหมาหมดเลย ที่บ้านมีอีกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ซื้อซื้อหมดเลยนะขนมาเลย นะลูกนะ
เอ๊ะแม่
ว่าไงลูก
ขายหมดแล้วครับ
โอ้โหขายได้หมดเลยเหรอลูก
ครับ
ไหนดูสิหมดยัง โอ้โห นี่เก่งมากเลยไอ้หน้าโง่ตัวไหนเนี่ยที่มันที่มันเหมาไปเนี่ยฮะ
โอ้ยโอ้ยไม่โอ้ตัวตัวเองไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรโอ้เรื่องแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกนะเขาก็เลยผิดหวังมาก
มีหน้าล่ะ จริงๆแล้วอ่ะแก้วเขาเป็นคนจิตใจดี แต่ที่เปลี่ยนไปอ่ะก็เพราะเรื่องนี้นี่เอง
จะคุยอะไรกันนักหนาตัวเอง
อุ้ย
ก็หิวแล้วเร็ว
โอ้มาแล้วค่ะที่รักมาแล้วจ้า
ตกมันนะเว้ย
ไอ้พวกวิชาชีพพวกนี้นะ ชอบใช้ความสงสารมาหลอกลวงคนดี
ๆ ซึ่งเราไม่มีทางรู้เลยนะ ว่าคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือเราเนี่ยเขาเดือดร้อนจริงหรือเปล่า มันก็เลยทำให้เราเนี่ยสงสัยจนไม่กล้าที่จะให้ความช่วยเหลือ
ใช่ดูอย่างลอยแก้วสิ เกือบจะทำลายชีวิตเกลิกเพราะแค่ความสงสัย โชคยังดีนะที่รู้ความจริงทันเวลา
ใหม่เลยชุด ได้เรียนด้วย
หนังสือวะเนี่ย
ข้อหนึ่งฉันไปถามรปภมาละเขาบอกเขาเห็นเธอเนี่ยขับรถคันนี้มาจอดขวางรถฉันไว้
ชัดเลยฮอจอเฮียจัวรถยายลอยแก้วค่ะ
สาวไฮโซ มารยาทซาม
ฉันว่าพวกเธอเอารูปที่พวกเธอถ่ายไปให้อาจารย์เกริกชัยเขาดู และถ้าแก้วเขามาเห็นหลักฐานที่เรามีเนี่ย เขาจะได้ยอมรับผิดไง
ทำให้มันจริงไปเลย เราจะได้หายแค้นไง
กล้าทำถึงขนาดนี้เชียวเหรอ อาจารย์จะปล่อยไว้ไม่ได้ละ
เฮ้ยต้องมีใครคนใดคนหนึ่งโกหก ว่าแต่ ใครอะ
ไม่ต้องการอะไรมากมายนะครับ นอกจากคำว่า ขอโทษ